ทำไมเจงต้องทำแบบนั้นด้วยอะ ทำไมเจงต้องทำแบบนั้นด้วย
ก็เขาเหนื่อยอ่ะ ทุกครั้งที่เราเหนื่อยเราก็ทำอะไรก็ได้ไงที่เราอยากทำ
เจงกำลังจะทำอะไร
เขากำลังจะปูผ้าปูที่นอนไว้เพราะว่าเขาเพิ่งเอาไปซักมา เวลาที่เราแบบว่าเครียดสิ่งที่เราจะทำแล้วใครเครียดก็นี่แหละงานบ้าน
เหรอดีจังเลย
รอบที่แล้วไง
ได้ประโยชน์ได้เหรอ
รอบที่แล้วเครียดไปล้างห้องน้ำไงก็ลื่นล้มในห้องน้ำเลยรอบนี้ก็นี่แหละปูผ้าปูที่นอน
ลื่นลม
ฉบับโรงแรมมันมีทริคด้วยนะมีทริคด้วยนะทุกคนอันหนึ่งนะที่จริงอ่ะผ้าปูที่นอนโรงแรมอ่ะมันจะไม่มีเย็บมุมเนาะเพื่อนก็จะหวานไปแบบนี้ ก็จะกระจายแบบนี้แล้วก็จะทำการ
เหมือน
สะบัดซุบ
เหมือนหวานแหนะ
ใช่วันนี้จะสะบัดซุบอย่างนี้ เห็นไหม
ไม่ตะลุ่ม
ปูเตียงให้ตึงแล้วกัน
แต่เขาเหนื่อยแล้วเขาไม่อยากทำงานบ้านเหมือนจริงนะเขาอยากอยู่เฉย
ก็ไปอยู่เฉยๆสิ
ๆโอเคเจงทำคนเดียวเลยนะ
โอเค ลูกทำช่วยเขาอยู่ข้างล่าง